สวัสดีค่ะ มิว ลักษณ์นารา เปี้ยทาค่ะ สวัสดีชาว Never Age dot com ค่ะ วิธีการดูแลสุขภาพของมิวนะคะ ก็ ก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายค่ะ ก็จะมีแบบออกกำลังกายบ้าง แล้วก็พวก กินอาหารที่แบบว่าบำรุงสุขภาพบ้าง เพราะว่ามิวต้องทำงานหนักค่ะ ในบางทีก็ต้องดูแลสุขภาพกันนิดหน่อย แต่ก็มิวก็ยังเด็กอยู่บางทีก็ซนงองแงงก็ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเองเท่าไหร่อะค่ะ แรงจูงใจเหรอคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักขึ้นหรือว่าอ้วนขึ้นเลยอะค่ะ เพราะว่ามิวเป็นคนที่เวลาทานอะไรเยอะๆแล้วน้ำหนักขึ้นเนี่ยจะออกแก้ม แล้วก็เป็นคนที่มีแก้มเยอะอยู่แล้ว ถ้ามันอ้วนมันก็จะ ป่องมากเลยค่ะ ก็เลยต้องลด เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายแล้วลดน้ำหนักเนี่ยหน้าเราก็จะลงด้วย แล้วก็จะดูดีแล้วก็สมส่วนค่ะ ก็วิธีการออกกำลังกายของมิวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กระโดดเชือกค่ะ กระโดดเชือกแล้วก็ใส่ชุดที่มันอบๆชุดออกกำลังกายอะค่ะ แล้วก็กระโดดเชือก อาทิตย์หนึ่ง สองพัน ครั้งค่ะ ก็มีนะคะ ก็ถ้าช่วงไหนไดเอทก็จะงดข้าวเย็นค่ะ งดทานแป้ง ส่วนใหญ่ก็จะกินพวกสลัด ไม่ก็ผลไม้แทนมากกว่า ค่ะ ก็อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดดค่ะ <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราทำงานเราก็เจอไม่ได้เจอแค่แดดอย่างเดียวเจอไฟด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะทำร้ายผิวเรา แล้วก็หลังจากอาบน้ำเสร็จอะไรเรียบร้อยก็จะทาครีมค่ะ ที่เป็นส่วนของบำรุงผิวอะไรเงี้ยค่ะ ให้มันแบบว่าให้ผิวขาวขึ้นผสมไวท์เทนนิ่งหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ถ้าวันไหนว่างๆค่ะ ไม่มีงานก็จะนั่งอ่านหนังสือค่ะ ไม่ก็ฟังเพลง ไม่ก็เล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับผลงานของมิวตอนนี้นะคะ ก็มีละครเรื่องสาปพระเพ็งค่ะ แล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ เรื่องครีบนี้หัวใจมีเธอค่ะ